สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่เวรบ่ายนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถ ambulance หรือรถพยาบาลฉุกเฉินเอ่อรถพยาบาลนะคะ ของโรงพยาบาลเราจะออกไปรับ เฉพาะผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินผู้ป่วยผู้ป่วยวิกฤตนะคะพูดง่ายๆก็คือผู้ป่วยวิกฤตแบบอาการหนักจริงๆรถโรงพยาบาลถึงจะออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเจ็บไม่เยอะเจ็บป่วยฉุกเฉินที่บอกให้โทรหนึ่งหกหกเก้านะคะ เราก็จะเวลาที่มีคนโทรเข้าหนึ่งหกเก้านะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเขาใช้กล้องแล้วก็จะจัดให้รถในระบบออกอย่างเช่นรถ เอฟ อาร์ หรือว่าจะเป็นรถมูลนิธิต่างๆนะคะที่ขึ้นในระบบแต่ว่ารถพวกนี้ก็จะได้รับผ่านการอบรมมาแล้วนะคะในการปฏิบัติต้นรถพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะก็จะออกรับเฉพาะผู้ป่วยที่หมดสติรู้สึกตัว
หัวใจหยุดเต้นโรคหัวใจ อะไรประมาณนี้ค่ะเอ่อมีเยอะมากมายหลายอย่างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรถรถคันนี้คือรถของโรงพยาบาล รถโรงพยาบาลของเรามีสองคัน อันนี้ค่ะคันนี้คันนี้ไว้สำหรับใช้ refer หรือถ้าเอ่อกรณีที่มี อี เอ็ม เอส ซ้อนหรือว่าหลาย ๆ หลาย ๆ เคสนะคะรถคันนั้นก็ออก อี เอ็ม เอส ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในรถนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นรถที่ใช้ออก อี เอ็ม เอส คันหลักเลย เราจะใช้รถคันนี้นะคะออก อี เอ็ม เอส ออกรับเคสผู้ป่วยฉุกเฉินไปดูกันเลยเดี๋ยวว่ามันจะเป็นว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะเข้าไปเลยค่ะแผ่นแผ่นอันนี้นะคะ ก็ตรงนี้เข้ามาข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุสื่อสารนะคะ วิทยุสื่อสารจะมีตรงนี้แล้วก็ข้างข้างข้างหน้าตรงข้างคนขับนะคะ แล้วเราจะติด จี พี เอส ไว้นะคะ แล้วก็จะควบคุมการขับไม่ให้เกิน เก้าสิบ นะคะ แล้วก็นี้นะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นกระเป๋า stop bleed กระเป๋าห้ามเลือด แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Ambu bag Ambu คืออุปกรณ์ช่วยหายใจนะคะ มีสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ Oh no! ขยะสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อ แล้วก็กระบอกออกซิเจน เครื่อง suction นะคะ หรือว่าเครื่องดูดเสมหะดูดน้ำลาย secretion อะไรต่างๆ สารคัดหลั่งนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น stretcher จะเป็นเตียง เราถือกล้องเองบังไหมบังแขนแขนบัง โอเค อันนี้จะเป็นเตียงหรือเรียกว่า stretcher นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบาะนั่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบาะนั่งสำหรับเจ้าหน้าที่ที่นั่งนะคะทำไมต้องให้ญาตินั่งข้างหน้าเวลามีคนไข้เข้ามานะคะ เพราะว่ามันจะขวางในการทำหัตถการอย่างเช่น ถ้ามีการช็อกหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นการช็อกไฟฟ้าใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้ากระตุ้นให้หัวใจกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ญาติอาจจะขวางแล้วก็ขัดขวางการทำงานญาติอาจจะเอามือมาจับปุ๊บก็หมดสติไม่รู้สึกตัวไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีพวกอุปกรณ์การดามนะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูทแล้วก็อันนี้เป็นเฝือกดามเฝือกดามหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นเฝือกลม อันนี้จะใช้สำหรับกรณีแบบว่าอุบัติเหตุ trauma อะไรพวกนี้ค่ะสำหรับการเจ็บภายใน แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องวัดความดันเขาเรียกว่าเครื่องวัดความดันแบบ manual นะคะ แล้วก็โอ้อันนี้จะเป็นสารน้ำเกลือชนเลย อันนี้นะคะจะเป็นเฝือกดามคอ อันนี้จะเรียกว่าเฝือกเฝือกแข็งใช้สำหรับดามคอสำหรับผู้ป่วยอุบัติเหตุต่างๆนะคะของโรงพยาบาลจะมีสามไซส์อันนี้จะปรับระดับได้ อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณไซส์นี้จะมาตรฐานของคนไทย คนไทยสามารถจะใช้ใช้เป็นไซส์นี้นะคะ แล้วก็ถังออกซิเจนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หมอนที่ใช้สำหรับเวลาใส่เฝือกดามคอเสร็จแล้วเราก็จะต้องใส่อุปกรณ์พวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าห่ม ผ้าห่ม ผ้าห่มมีไว้ทำไมผ้าห่มสำหรับไว้ keep warm นะคะ แล้วก็เอาข้อหนึ่งค่ะดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ให้น้ำเกลือพ่นยา แล้วก็พวกให้ออกซิเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันวันอื่นนะคะว่าหลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องปั๊มหัวใจ เราเคยได้ยินข่าวว่าทำไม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 ต้องไปปั๊มหัวใจโดยการกดหน้าอกทำไมไม่ปั๊มหัวใจ โดยการใส่ใส่อะไรเข้าไปในปาก อันนั้นเขาไม่ได้เรียกปั๊มหัวใจนะ ที่ใส่เข้าไปในปากเขาไม่ได้เรียกว่าการปั๊มหัวใจนะคะ การปั๊มหัวใจคือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประชาชนทั่วไปสามารถทำได้คนเราขาดออกซิเจนนั้นไม่เกิน ห้านาทีนะคะ ถ้าหมด หมดสติปุ๊บ ปลุกไม่ตื่นปุ๊บ ปลุกเรียกไม่ตื่น รีบกดหน้าอกปั๊มหัวใจเลย มีชีพจรหรือไม่มีชีพจร ถ้าเป็นภาคประชาชน สามารถกดปั๊มหัวใจได้เลยทันทีนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจกดปั๊มหัวใจได้เลยทันที ถ้าเกิดเขามีชีพจรอยู่ เขาก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบมี reflex นู่นนี่นั่นจะปัดหรือว่าอะไรเอง อันนั้นเราก็จะหยุดปั๊มหัวใจทันทีนะคะ เดี๋ยวเรื่องการปั๊มหัวใจเดี๋ยวเราจะมาสอนวันอื่น เราจะมาแนะนำกันอีกทีนะคะ ส่วนวันนี้อยู่เอง เมื่อสักครู่ไปเคส อี เอ็ม เอส มา เดี๋ยวเราจะไปทำงาน อี เอ็ม เอส ของเราให้เสร็จก่อน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย